กับสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
คุณลุงค่ะ
สวัสดีค่
ับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ทุกคนเด้
คุณลุงค่
ค่ะสวัสดีค่
อทุกคนทุกคน
ะ
ครับสวัสดีสวัสดี
ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณลุงเนาะค่ะได้ยินข่าวมาว่าคุณลุงนี่ฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันรอบนี้สิฝันจั่งใดนั่นก็ให้คุณลุงเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะ แต่ว่ารอบก่อนนี่ก็มาติดตามความฝันของคุณลุงอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าก็แปลบ่เบิดเนาะค่ะท่านผู้ชม
แปลบ่เป็นเนาะแปลเอาบ่เบิด
ก็ เอาบ่เบิดค่ะ แปลบ่เป็นแปลบ่ครบเนาะค่ะบ่ครอบคลุมรอบนี้สิเอาให้มันครอบคลุมกว่าเก่าค่ะท่านผู้ชมก็คุณลุงนี่ฝันจั่งใดบอกให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะ
ฝันรอบไม่นี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันรอบไม่นี่ฝันว่าเล่ามาเล่าศูนย์มาบอกเอาเลขมาให้คือว่าอยากเอาคือบ่ซื้อเอาคือเอาเงินเอาคำให้คือบ่ซื้อเอา
เพิ่นสูง
เพิ่นศูนย์มา
เครียดหลายว่าเบิ่งหันบ่ได้
เครียดหลาย ว่าเฮาบ่ได้เงินว่าเฮาซื้อบ่เป็น
ค่ะ
บ่ได้บังเราว่า
ค่ะ
2 บวก 2มันเป็น4บ่เราว่าจั่งซี้
ค่ะค่ะ
2 บวก 2มันเป็น4บ่แล้วก็ผู้หญิงสองคนลูกน้อยนี่งามๆทำแตงอ่อนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้แตงอ่อนนี่เปรียบเทียบถึงว่ามันงามคือแตงอ่อนไหม
ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้หมายว่าเป็นตัวเลขเด้หมายคือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่างาม แตงอ่อนขึ้นมาใหม่มานี่ผู้หญิงสองคนลูกเล่าสองคนน่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นผู้หญิงมันจะเป็นซีซีมา
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
ค่ะ
รอบนี้มานี่แล้วมันต่อมา แล้วก็มาคือเก่า
มาเข้าความฝัน
มาเขาความฝันคือเก่าว่า
นี่คือเก่า
มาแบบศูนย์เด้อบ้านเนี่ยบ่ได้มาแบบนุ่มนวลเด้
ค่ะ
มาแบบศูนย์เด้บ้านเนี่ย
มาแบบจะหายเลย
ใจหายเลยว่า เอาเงินมาให้เอาเลขมาให้เอาเงินมาให้คือบ่เอา คือบ่ซื้อ
ค่ะ
เพิ่นวาจั่งซี้ ความหมายของเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเพิ่นได้ว่าจั่งใดต่อบ่คะ
เพิ่นวาจั่งซี้ รอบนี้ มันสิเป็นไปได้บ่ เราว่า
จะเอามาให้ใหม่บ่คะบัดนี้
เอามาแล้วเด้ได้แล้วเด้เลขอ่ะ
ได้แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าอัน เฮานี่มาช่วยกันคิดหลายๆคนนี่
ค่ะ
ค่ะ
เอาเงินจากมือเลขมันได้
ค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าเฮาสิอยากได้อยู่ได้เงิน
ค่ะ
ค่ะ
ที่ดี อันน่ะความฝันบางแต่ว่าบัดนี้ความหมายของมันว่าเฮานี่เป็นผู้ถามเล่าว่า เป็นผู้ถามผู้ตายว่ามันจะเป็นไปได้บ่เป็นไปได้แล้วเราอีเป็นไปได้คือเขา
ค่ะ
ก็ฝันบ่ยาวหรอกก็มีล่ะเด้อบัดนี้ เราจับกระจก ขึ้นมาอันหนึ่ง กระจกมองอ่ะ มันสิเป็นวงกลมจังซี่แล้วก็มีขา
กระจกจัง
กระจกส่องเหรอคะ
กระจกส่อง
กระจกซองนี่ล่ะ
ค่ะกระจก
โอ้กระจกส่อง
กระจกซองเงานี่ล่ะ
ส่อง ค่ะ
แวนเพิ่นเอิ้นแวนเนาะ
แวนแต่คุณเขา
ค่ะ
ภาษาอีสาน
เอิ้น ทางคุณเขาเอิ้นกระจกกระจก
แวนแง่ง
ค่ะ
แง่งซองเงานี่ล่ะ
เออ
ค่ะ
เจ้าจกขึ้นจังซี่จังซี่ บ่มานี่
ค่ะ
มันสิเป็นไปได้บ่เฮาได้ถามเพิ่นเนาะเป็นไปได้
ค่ะ
เป็นไปได้ เรามี เสียบใจพลาดเด้อ
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าแหละเพิ่นว่ามันกูพลาดแล้ว
ค่ะ
มึงบ่โง่ลองบ่หยังคือโตเด้พวกเพราะ
จะหายแล้วบ่ว่าดองเลย
ว่าความ เพราะว่าความสูงของเพิ่นมีแต่กูกับมึง
ค่ะ
ค่ะ
มีแต่กูกับมึง
เต้าเป็นดองกันเลยแม่นบ่ค่ะบ้านนี้
เออลองเลย เห็นดินี่แต่
ค่ะ
บอกว่าน้ำเฮานี่มีแต่กูกับมึงเลย
ค่ะ
นั่นล่ะ
เจ้าเอิ้นพ่อดองเลยบ้านจะหายหลาย
เจ้าเอิ้นพอดองเลยน่ะ
ค่ะ
มานี่ เอามาให้บ่พากันเอา อันนี้กูบังไว้ บังกูก็บ่บังคับกูก็ปึก อันเลขสองสองโตน่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
สองสองเป็นสี่บ่เราอ๋อแห้งเนี่ยอ๋อ
อ๋อ 2 2 เป็น 4
สองสองสี่บ่แล้วบวกกับลูกกูนี่อีกสองคนน่ะสี่สี่บ่ ปล่อยเลยมาคิดมานอนคิดมาอันที่สองสองรุ่นตั้งขนคิงลูกตั้ง อัน ใจนี่ก็ว่าที่ซื้อแต่ว่าซื้อเลขบาทบ่เป็นบ่เข้าใจ
ค่ะค่ะบ่เข้าใจเนาะค่ะ
เลี้ยงของเลี้ยงมัน บัดนี้ เฮ็ดขึ้นสิกระจก เนี่ย มึงแย่งมึงงอมึงรู้ว่าซั่น แต่ว่าเฮาก็มาแย่งเลย บ่แย่ง
บ่แง่งแม่นบ่
บ่แย่งแต่ว่าเพิ่น
เฮ็ดขึ้นเบิ่งอยู่
เฮ็ดขึ้นเบิ่งจังซี่ มึงว่ามันหยังเนี่ยกระจก บ่แม่น มันบ่ได้ของเรือนแต่มันก็ปึกกระจก
กระจก
กระจกเงานี่แหม่
ค่ะค่ะเข้าใจ
แว่น
เพิ่นย้ำรู้แม่นบ่กระจกเพิ่นว่า
เฮานี่ล่ะเป็นผู้ว่ากระจก
ค่ะ
อืม
ตัวเฮาเนี่ยเคยเป็นเบิ่งที่แต่ว่าเป็นกระจกนะ
ค่ะ
เฮาเลยว่าเพิ่นเลยว่าอีหยังนี่จังซี่นะ
ค่ะ
เฮาก็เลยว่ากระจก บ่แม่น
อืม
เพิ่นว่าบ่แม่นกระจก
ค่ะ
ค่ะ
อีหยังเนี่ยรอบสองนี่ เฮาก็ตอบว่ากระจกคือเก่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าบ่แม่น คันมึงเป็นไรกูสิบอก16
ค่ะ16เพิ่นว่า
แม่
บอกเป็นโตเลยเนาะ
วันนี้ เพิ่นว่า16นะ
16ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลย
16
16มันก็ไปเลยเด้
ค่ะ
ค่ะ
จำนั่นแหละ ความฝันมี
เที่ยวนี้มาโบกคักๆศูนย์แห่งร้ายมีแตะกูกับมือ
เออ มีแต่กูกับมึง
ยกกระจกขึ้นให้กระแปรบ่เป็นแปลเป็นเพิ่นก็บ่ถือใจเพิ่น
เออ
เพิ่นก็ว่าเฮาผิด
เพิ่นว่ามึงคือฝึกแท้ว่าทีละ วันนี้กูสิไป เพิ่นต้องจับขามันเนาะ บ่แม่น16
ค่ะ ค่ะ
เอามีซ้ำนี่เด้
ค่ะ
บ่หลายซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะความฝันของคุณลุงก็มีซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะค่ะก็ขอขอบคุณคุณลุงหลายๆเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาให้ความฝันมาให้แนวทางค่ะซ้ำนี่เนาะค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่
ครับสวัสดี
ค่
ะ
ครับคร
ะขอบคุณค่ะ
ับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณพ่อจอยค่ะ1661ค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีดองมาหาค่ะ มาหามาหายศูนย์ให้ค่ะท่านผู้ชมว่าให้เลขแล้วซื้อบ่เป็นเพิ่นว่า ในรอบก่อนนั้น มาบอก22เนาะค่ะท่านผู้ชม บาดนี้เพิ่นว่า22เป็นเท่าใดว่าซั่นในความฝัน22เป็น4บ่ว่าซั่นเพิ่นมาหายให้คุณพ่อจอยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็เลยมาบอกอีกค่ะรอบนี้มาบอกอีกมายกกระจกให้ค่ะยกกระจกให้เบิ่งเพิ่นว่าก็เลยบอกเลขค่ะ1661ค่ะท่านผู้ชมกลับหน้ากลับหลังเอาเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นตัวเลขเรื่องราวความฝันเป็นแนวทางที่คุณพ่อจอยเพิ่นนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม กดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆอยู่หม้องใด แอดก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ โชคดีกับตัวเลขของคุณพ่อจอยค่ะ 1661 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ